อ่ะนะครับ จากที่เราทำคานและ เสาชั้นหนึ่งไปแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างพื้น นะครับ พื้นที่ ชั้นหนึ่ง นะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ นะครับแปลน เสาคานพื้น นะครับ ชั้นหนึ่ง สังเกตได้ว่า พื้นน่ะ จะมีลักษณะ มีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ว่าเป็นพื้นสำเร็จหรือพื้นรอในที่ แต่ในที่นี้เราจะให้ทำพื้น ลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่เหล็ก นะครับ เพราะเราก็ต้องดูว่า พื้นมีความต่างระดับหรือค่าระดับอยู่เท่าไหร่ นะครับ ต้องไปดูที่ แปลนนะครับ แปลนที่ ผังบริเวณหรือ เป็นพื้นชั้นหนึ่งนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ นะครับ บวกหกบวก ศูนย์จุดหกศูนย์ เนี่ย คือระดับที่เคยบอกไปแล้ว นะครับ จะสังเกตดูพื้นที่จอดรถมันจะบวกแค่ ยี่สิบ นะครับ สังเกตดูครับพื้นเราจะต้องเขียนตรงไหนบ้าง ห้องครัว นะครับ เตรียมอาหาร ทานอาหาร พักผ่อนนะครับ ส่วนเฉลียงหรือ ส่วนซักล้างเนี่ยจะต่ำกว่า สิบ เซน นะครับ ห้องน้ำก็เช่นกัน นะครับ ต้องอ่านแบบให้ขาดก่อนที่จะเริ่มทำงาน นะครับ ที่บอกครับเราจะให้เขียน แยกระหว่างแผ่นพื้นสำเร็จกับ เททับหน้านะครับ รวมกันแล้ว สิบ เซน นะครับ อย่างละ ห้า เซน วิธีการทำก็คือคุณต้องสร้าง tag layer ขึ้นมาก่อน นะครับ ชื่อ แผ่นพื้นสำเร็จนะครับ ตั้งค่าสีให้เรียบร้อย เพื่อง่ายต่อการเช็คงานและตรวจสอบ นะครับ จากนั้นครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนเราก็ต้องตั้งค่า layer ให้ไปอยู่ในส่วนที่เราต้องการเขียน เช่นในส่วนนี้ มันมี ค่าต่างระดับจาก พื้นบ้าน สิบ เซน นะครับ ให้พวกคุณ คลิกที่ layer แผ่นพื้นสำเร็จนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง rectangle นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เลือกมุม ถึงมุมในส่วนที่เราต้องการ นะครับ จากนั้นใช้ push and pull ดึงวัตถุครับ โดยมีเครื่องหมายบวก ขึ้นในแนวสีน้ำเงิน นะครับ ห้า เซนก็ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า enter ครับ ใช้คำสั่ง select ครับ ดับเบิลคลิกรัวๆสามครั้ง คลิกขวา แล้วก็ make group นะครับ จากนั้นมันก็จะอยู่ในกล่อง ที่เราควบคุมได้ แต่เทคนิคพิเศษก็คือ พื้นที่เราทำมามันอยู่ในอมอยู่ในเสา นะครับ เพราะคุณจะต้องตัดในส่วนนี้ออก โดยมีวิธีที่ ง่ายและสะดวกนะครับ ต้องไปเอาคำสั่งเกี่ยวกับ solid ออกมาก่อน นะครับ มันจะอยู่ที่ view ครับ toolbar และเอา solid ออกมานะครับ solid นะครับ ถ้าไม่มีคลิกขวาที่นี่ก็ได้ นะครับ พื้นที่ตรงนี้แล้วก็คลิกที่ solid tool ออกมานะครับ จากนั้นครับ คลิกที่ solid มันจะมีบอกว่ามีคำสั่งใน trim เห็นไหมครับ ในส่วนของ trim trim ก็คือตัดชิ้นส่วนที่ซ้อนกันอยู่ นะครับ วิธีการทำงานก็คือคลิกที่ trim ครับ สังเกตที่เลขครับ เลขหนึ่งเลขสอง นะครับ กด escape หนึ่งครั้งครับ คลิกที่วัตถุที่เราต้องการตัด คลิกวัตถุที่พื้นที่จริงเรา นะครับ ชิ้นส่วนมันก็จะแยกเป็นตัวเป็นสองชิ้น นะครับ แยกร่างกัน ถ้าอยากเห็นความชัดเจนก็คลิกที่ สไตล์ X-ray นะครับ จะเห็นได้ว่าชิ้นส่วนเราจะไม่ ปนกับเสา ข้อดีก็คือ layer นี้สามารถหาปริมาตรออกมาได้เลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาลบหน้าตัดเสาทิ้ง นะครับ หรือเอาปริมาตรตรงนี้ไปหาพื้นที่ การเทคอนกรีต ทับหน้าหรือวัสดุต่างๆที่เราต้องการ นะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นการเขียนแบบประยุกต์นะครับ แต่บางครั้ง เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ สามารถเขียนทีละเส้นแล้วก็ ดันหลบหรือลบทิ้งได้ แต่มันเสียเวลา นะครับ ที่ต่อไปก็คือ ตัดเสาต่อไปครับ คลิกที่คำสั่ง solid tool ที่เป็นคำสั่ง trim คลิกตัวส่วนที่หนึ่งครับ คลิกส่วนที่สอง นะครับ ง่ายๆ นะครับ จากนั้นครับถ้าเราต้องการพื้นเททับหน้าทำยังไง คุณก็ใช้คำสั่ง move ที่มีกด control หนึ่งครั้งมีเครื่องหมายบวก นะครับ copy มันขึ้นมา ห้าเซนสังเกตดูว่าพื้นจะเท่าระดับ คานด้านบน นะครับของ ระดับตัวบ้านนะครับ เพราะมันห่างกันสิบเซน แต่อย่าลืมว่ามันมันอยู่คนละ layer นะครับ คลิกที่แผ่นพื้นชั้นบน เปลี่ยน layer เป็น เททับหน้าครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เปลี่ยนเป็นเททับหน้าให้หมด นะครับ เปลี่ยนสีละ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก นี่คือพื้น เฉลียงหน้าบ้านนะครับ วางอยู่บนคานแล้วก็เททับหน้าที่ห้าเซนติเมตร เช็คครับ จริงไหม ตัวทีครับ เช็คห้าเซน นี่ก็ห้าเซนเห็นไหมครับ เช็คอีกทีครับว่า layer ปิดได้ไหม นะครับ ปิดได้นะครับ เรียบร้อย ส่วนพื้นในส่วนอื่นนะครับ อันนี้ครูปิด ในส่วนของ layer คานชั้น 2 ไว้นะครับ นะครับ ถ้าเราทำงานเป็นระบบมันจะ สามารถตรวจเช็คได้ทุกๆขั้นตอน นะครับ นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือ พื้นในตัวบ้านนะครับในตัวอาคารชั้นหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยนะครับ เทแผ่นพื้นสำเร็จ ในที่นี้ ไม่ได้ให้ทำแผ่น พื้นแยก นะครับให้ทำเทในที่กับแผ่นพื้นเป็นชิ้นเดียวกัน เพื่อให้ทันต่อเวลา นะครับ วิธีการทำก็คือใช้ rectangle นี่นะครับ สร้างสี่เหลี่ยม นะครับสร้างสี่เหลี่ยม พื้นผิวขึ้นมาอ้าวนี่คือข้อเสียครับเราไม่ได้เลือก layer ก่อน นะครับวิธีการแก้ไขก็คือ double click ครับ เปลี่ยนจาก layer ที่เราสร้างขึ้น สองครั้งนะครับเปลี่ยนเป็น แผ่นพื้นสำเร็จครับ จากนั้นครับ push and pull ดึงขึ้นมาห้าเซนครับ จุดศูนย์ห้า สังเกตได้ว่านะครับ พื้นที่บางส่วนที่เราไม่ต้องการมันยังมีอยู่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเปิด สไตล์เป็น X-ray นะครับ หรือเป็น Back Edge ก็ได้ ใช้คำสั่งลายครับ ขีดในเส้นแนวดิ่งนะครับ เรา push and pull ดันเข้าไป แปะที่คานตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คดูว่าส่วนไหนที่เราไม่ต้องการอีก นะครับอย่างเช่นตัวนี้ระดับเดียวกันทำยังไง คุณก็ใช้คำสั่งลายนะครับแต่ต้องเข้าไปใน layer ก่อน ขีดขึ้นมาครับ แล้ว push and pull ดึงออกมา แตะที่มุมครับ นะครับ นี่เช่นกัน ขีดครับ P push and pull อ้าวโทษทีลืมเข้าไปใน layer ครับ Push and pull แตะ เสร็จแล้วก็ดึงครับ โอ้ easy and fun มาก ปึ๊บ ไหนครับ ถึงมุมนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พื้นชั้นหนึ่ง นะครับ ซึ่งมีความหนาของ คอนกรีต ความหนาของแผ่นพื้นนะครับสำเร็จ หรือคอนกรีตเทในที่ห้าเซน ในส่วนของคอนกรีตทับหน้าอีกห้าเซนเดี๋ยวเราจะแยกชิ้นส่วนกันนะครับ เพื่อเอาปริมาตรไปใช้ให้ได้นะครับ จากนั้นครับเรายังไม่ยกขึ้นมาเราจะเปิด ซี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก่อน นะครับ จากนั้นขั้นตอนเดิมครับตัด พื้นที่ที่มันซ้อนกันอยู่โดยใช้คำสั่ง solid ที่เป็นในส่วนของ trim นะครับ ต้องออกนอก layer ก่อนนะครับ Select object no solid look ต่อนะครับ สิ่งที่สำคัญพวกเราอย่าลืม make group นะครับทุกชิ้นงานนะครับ ก็ดับเบิลคลิก สามครั้งรัวๆที่ชิ้นงานที่สร้างใหม่ นะครับจริงๆต้อง make group ก่อนนะครับหรือทีหลังก็ได้ คลิกขวาครับ make group ให้มันอยู่ในกล่องนะครับเมื่อสิ่งที่อยู่ในกล่องมันจะเป็น solid solid สามารถเจาะระนาบได้ นะครับแล้วก็เปิด เสาขึ้นมานะครับ เสาขึ้นมาเราจะเห็นได้ว่าเสาเราเนี่ย ทับ ซ้อนกันอยู่กับแผ่นพื้น สำเร็จ นะครับหรือพื้นคอนกรีตเท รองพื้นนะครับห้าเซนของเรา เราจะเจาะมันโดยใช้วิธี ทั้งสองส่วนเป็น make group นะครับ ใช้คำสั่ง solid นะครับในส่วนของ trim เนี่ย สังเกตดูจะมีเลขหนึ่งกับสองกด escape หนึ่งครั้ง ส่วนที่หนึ่งคือสิ่งที่เราจะให้อยู่นะครับส่วนที่สองคือเราต้องการตัด สังเกตดูนะครับ ส่วนที่มันซ้อนกันอยู่มันจะหายไป นะครับก็ทำทุกอันเลยกด escape หนึ่งกดสอง escape หนึ่ง สองนะครับ escape หนึ่ง สอง นะครับ นะครับในกรณีที่เราไม่เจาะนะครับ เราก็เขียนแบบไปนะครับ ในที่นี้ผมเจาะแค่ตัวด้านในนะครับ นะครับ ก็ ใช้ Copy เอาก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้มันเป็น make group อยู่แล้ว เราก็ใช้คำสั่ง move นะครับ เหมือนเหมือนเดิมเลย บวกครับ ดึงขึ้นมา หนึ่งชั้นนะครับ แล้วคุณก็จะได้อีกชั้นหนึ่งเป็น คลิกไปข้างในครับ เปลี่ยนเป็น เททับหน้าคอนกรีต เห็นไหมครับ ลองปิดดู เททับหน้า นี่ แผ่นพื้นครับ อุ้ย ครับ แผ่นพื้นครับ ผมอยู่คนละ layer กัน นะครับ เททับหน้าคอนกรีต นะครับ นี่นะครับ ชั้น 2 เช่นกัน ทำเหมือนกัน แต่ช่วงนี้เป็น ช่วงบันไดเราก็ไม่ต้องใส่พื้นนะครับ ทำเหมือนกันเลย นะครับ ถ้ามีขนาดเท่ากันคุณก็ สามารถมูฟขึ้นมาข้างบนได้เลย นะครับ แล้วก็ปรับแต่งกัน ลองดูนะครับ ที่ผมเอาทับหน้ามาเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็เช่นกันครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน layer ทีหลังก็ได้ โอ้ขึ้นมาครับ นะครับ ที่บางส่วนที่มีพื้นที่เพิ่มเติมเราก็แก้ไข นะครับ หรือเราทำ copy แค่ พื้น แผ่นพื้นสำเร็จนะครับ แล้วก็มาแก้ไขก็ได้ หรือจะเริ่มทำใหม่ก็ได้ นะครับ ครับ push and pull ดึงออกมา นี่แสดงว่าไม่ถึง ครับ จากนั้น เช็คดูครับ ช่วงที่เราไม่ต้องการเป็นช่วงบันไดตรงนี้นะครับ ครับ นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกคุณต้องดูตามแบบตัวเองนะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนพอละเดี๋ยวคลิปยาว ประมาณนี้ประมาณนี้ ลองดูครับ